ไหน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 ดูดิ
เออ
ที่1,500
ไม่ได้โม้นี่
เฮ้ย
พี่เปิ้ล500คู่
กินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หลอกนะนี่ ได้จริงๆ
เพิ่มเติมเป็นจอครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ฝั่งคู่ฝั่งที่ใส่ราคาครับ
เฮ้ยมันหนีบผม
คู่ครับ
ไม่รู้
500ครับโต๊ะ11
เฮ้ยมันแกะไงวะ
ไหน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 
มีเพิ่มเติมไหมครับฝั่งคู่
แกะยังไงอะนะ
ไม่มี
คนไม่เคย
ยกได้เลยพี่ครับตัวนี้รอฝั่งไหนยกมือบอกน้องได้เลยที่ไปจอ
ก็กินดีเนี่ย หนุ่มเสื้อแดงกับหนุ่มเสื้อสี
คู่
ออกโอรสนี่ได้มัน
ที่500
อันนี้มันราคาเท่ากันไหมระหว่างเราผ่าอย่างนี้กับ
เท่ากันครับ
ย่างแบบนั้นนะ
ครับผม
โลละ750 บาท ยั่วๆเลยใครชอบกุ้งมาเนี่ย อันนั้นแบบไม่ผ่า อันนี้แบบผ่า
ตัวนี้2 กรัมไม่เท่าฮะ
วันนี้พาน้าแมว พี่ชายที่น่ารักมา นั่งชิลๆบรรยากาศ บ่อตกกุ้ง บ่อนี้ก็ชื่อบ่อ SP อยู่ซอยนวลจันทร์ ตรงข้ามกับอะไรนะ CJ ง่ายๆนะ
อ่า
แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับปั๊มน้ำมัน PT บรรยากาศใช้ได้ไหมนะ
อะไรนะ
บรรยากาศใช้ได้ไหมร้าน
พอได้อยู่ ได้
วันนี้พ่อหมีกับน้าแมวยังไม่ได้โชว์เลย ยังไม่ได้โชว์ตกกุ้งเลยว่าโอ้ลูกค้าเขาเยอะเนี่ยดู
โอ้ ตกไม่เป็น ตกไม่เป็น
ลูกค้าก็เยอะมาก
สองคู่ครับเสร็จครับคู่ 1,000 ครับ
วันนี้ก็เลย
บอก6คู่ 200ครับโต๊ะ19
ลองสั่งอาหารมาทานดู
2,000 ครับเปิ้ล500ครับ บ่อ3 300โต๊ะ 11 300บ่อ 2 2 400โต๊ะ5
อันนี้ต้มยำปลาคัง
500 2คู่ ฝั่งที่ครับพี่แขก200ครับ
กุ้งทอด
ตัว1,000 ครับโต๊ะ 15 500โต๊ะ4 500 บ่อ 18 300บ่อ
น้ำตกหมู หมูนี่ก็ย่างเหมือนนะน้าแมวนะ
ใช่
9 900 ครับ
คล้ายๆลักษณะคล้ายๆคอหมูย่างเหมือนกัน แต่ว่าเอามาทำเป็นน้ำตก
โต๊ะ 21 1,300 นักเรียน
มันจริงๆไงน้ำตกอะมันต้องย่างก่อนพี่นกไม่ใช่เป็น
ใช่
500 ฝั่งที่แยกโต๊ะ
หมูเนื้อแล้วก็ค่อยมา
อันเนี้ยทำถูกเลย
52 พร้อมแล้วอยู่ที่
เอ
เหมือนน้ำตก
จอ
อย่าง
เนื้อเหมือนกันนะ ถ้าจริงๆ
ย่างให้
ชอบ
แล้วเนี่ย
พอสุก
ไหนไปกดแยงก่อนไปช่างนะไปช่างแล้วไม่เสียค่า
ต้องย่างก่อน บางร้านช่วยนะ
เออ
ทัวร์เลยนะครับ
เอาเนื้อสดๆมาคั่ว
ของท่านโชคดีกับกุ้งในจอ
มันไม่อร่อย
ไม่อร่อย
ตัวนี้นะพร้อมแล้วไปกันครับกับ 3 2 1ไปจ้ะ
สั่งมา 3 เมนูวันนี้ ราคาก็จับต้องได้ไม่ถือว่าแพง
89ออกฝั่งที่
วันนี้ออกเลขคี่
จริงๆครับไหลๆเลยวันนี้
แล้วมีให้ร่วมสนุกด้วยนะเนี่ยชั่งน้ำหนักกุ้ง เสี่ยงโชค
เป็นกำลังใจให้สายคู่ทุกท่านนะ
ถ้าได้ดูนี่มีแต่พวกมือชั้นเซียนทั้งนั้นเลยที่มานั่งตก
ใจลมๆเดี๋ยวมันก็มา
ตกเก่งกันทุกคน มีทั้งแบบมานั่งตกมานั่งดื่มแล้วก็มานั่งลุ้น มานั่งเสี่ยงโชค ร้านนี้เปิดให้บริการ4 โมงบ่าย4 โมง ปิดตี 2เลย เพิ่งเปิดมาได้เดือนกว่าๆนะ
อย่าเพิ่งถอดใจครับไปกันก่อนดูกุ้งในจอครับ
เป็นอีกธุรกิจที่น่าทำเหมือนกันนะน้าแมวนะ
ใช่
น้าแมวลงทุนไหม
ผมว่าไม่มีตังค์
น้าแมวก็ประเภทคนแกล้งจน
โอ้ยอย่าบอกว่าแกล้งจนจน
ตัวที่สองก็ไม่เข้ากล้ามใหญ่ยาวหกขาหก
จนจริงใช่ไหม จริงๆเนี่ยคนนี้เขาเป็นเจ้าของเกาะภูเก็ตนะ
โอ้ยถ้ามีที่ภูเก็ตตั้งไร่แบบนี้ไม่อยู่นี่แล้วพี่นก
เพราะว่า เขานามสกุลเนี่ยณถลาง
ชอบตรงไหนใส่ราคาจ้ะ
ตอนนี้ผมพาพี่นกไปอยู่ภูเก็ตผมกับผมแล้วไปเปิดบ่อกุ้งเลย
นายวีรพรณถลาง
ตู้ 400 บอกลูก
ไปเปิดบ่อกุ้งเลย
ร้านนี้พ่อบ้านเนี่ยมาได้สบายใจเพราะว่าไม่มีสาวเชียร์เบียร์มีแต่พนักงานเสิร์ฟ แต่งตัวไม่ได้โป๊เปลือยด้วยเนี่ย บางที่นี่มีสาวเชียร์เบียร์ใช่ไหมนะแมว
ใช่
เพิ่มเติมในจอจ้ะ
อันนี้เป็นพวกเด็กเสิร์ฟส่วนใหญ่ก็เป็นน้องจากเพื่อนบ้าน
ใส่ราคาได้เลยครับพี่
จ้ะ
เพิ่มเติมได้เลยในตู้ในจอ
สปป. ลาว
เพิ่มเติมในจอนะพี่ ชอบของไหนใส่ราคาจ้ะ ยกได้เลยพี่ครับตัวนี้ชอบของไหนยกมือบอกน้องได้เลยตู้ในจอ
ก็กินดีเนี่ย หนุ่มเสื้อแดงกับหนุ่มเสื้อสี
ครับคู่
ออกโอรสนี่ได้กันนะ
ที่500
มีต่างชาติมาตกด้วยนะน้าแมว
มี
โน่นต่างชาติดูต่างชาติ
จีน
เพิ่มเติมในจอครับพี่ครับ
จีนแม่งเยอะ
น่าจะพวกตะวันออกกลางก็ไม่รู้
มาต่อยมวยมาตกกุ้ง
บางทีก็อาจจะเป็นพวกฝรั่งเศสนะ คนจีนก็มาเยอะ
คนจีนแม่งอยู่ทุกที่แล้วตอนนี้
เพิ่มเติมมาได้ครับในจอจ้ะ ใส่ราคาได้เลยครับพี่ พี่ครับ300ครับบ่อ18
เขามีส่งซิกกันด้วยนะ
เพิ่มเติมในจอจ้ะขอบคุณมาก
มีนิ้วโป้งกับนิ้วก้อยตะกี้น้องมันบอกไม่รู้จำไม่ได้นิ้วโป้งเลขคู่ใช่ไหม นิ้วโป้งเลขคู่นิ้วก้อยลูก
ใช่
คู่
ขี้ นิ้วกลางอ่ะ
200บ่อ23 200 คู่
นิ้วกลางมีอะ วีรพรนิ้วกลางมีอะ
อุ้ยนิ้วกลาง
นี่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 พร้อมใจกันได้เลยนี่
คู่ครับคู่500ครับโต๊ะ4ใส่ราคากันจ้ะ คู่5,000พี่ไทย เพิ่มเติมได้พี่ครับใส่ราคาได้เลยนะจ๊ะ มีเพิ่มเติมไหมครับคู่ในจอตัวนี้เลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวอันนี้มันจะออกเลขขี้เหรอเลขคู่
ตัวนี้เหรอ
น้าแมวลองทายนะ
คู่
น้าแมวเขาบอกเลขคู่
ฝั่งคู่มีเพิ่มเติมไหมครับ
วัดเลขตัวสุดท้าย
ฝั่งคู่มีเพิ่มเติมไหมเอ่ยคู่ในจอจ้ะ ไม่มีปิดคู่
ผมว่าคู่พี่นก
ขาดฝั่งที่ 6,500
คนแม่งไปเล่นคู่กันหมด
ที่ขาดอยู่ 6,500 6,500 ฝั่งที่ ขาดที่ 6,500 จ้ะ 500โต๊ะอะไรนะ ไม่มี
นี่ฝั่งนู้นกินดีนะ
พศ
จีนแม่งเยอะไปหน่อย
500ขาดที่ 6,000
ไม่จะสีเทา
6,000ฝั่งที่ 6,000ฝั่งที่พุ่งในจอ ขาดที่ 6,000 ได้เล่นครับ ที่ 1,000 โต๊ะ21ขาดที่ 5,000 ต่อไปเป็น 2,000 ต่อไป 2,000 ขาดที่ 4,000 เท่าไหร่ที900นางฟ้า900ขาดที่ 3,100 3,100ฝั่งที่ ขาดฝั่งที่ 3,100 3,100 3,100ฝั่งที่ ขาดที่ 3,100จ้ะ โต๊ะ9 500 คู่
อ่า
มีเพิ่มเติมไหมเอ่ยในจอ ฝั่งคู่มีเพิ่มเติมไหมครับไม่มีขออนุญาตสมาชิกปิดรับฝั่งคู่
ตัวเลขขึ้นไหมเนี่ย ตัวเลขเดินไหม
เดิน อันนี้ วันนี้นะครับ สิงห์นก
พ่อหมีพ่อหมี
พ่อหมีพ่อหมีพ่อหมีชวนมาตกกุ้งนะฮะ สอนอันนี้กำลังอะไร อันนี้อะไรเนี่ยพี่นก
หั่นเหยื่อ
ต้องหั่นก่อนเหรออันนี้เหยื่ออะไรอ่ะ เป็นอะไร
น่าจะหัวใจนะ
เหรอ
ใช่ป่ะไม่รู้
อืม
เดี๋ยวเราลองแค่นี้ก่อน
เหรอ อันนี้นะ
แล้วเดี๋ยวเราจะเกี่ยว
เกี่ยวไงเกี่ยวไงไหนสอนเกี่ยวหน่อยผมไม่เคยตกเลยนะ ในชีวิตเนี่ยครั้งในชีวิตผมเนี่ยนะครั้งแรกเนี่ยแหละที่ตกกุ้งพี่นก
ผู้ในจอขาดฝั่งที่
เออ เออ
6,900 ครับ
เนี่ย
6,900 ฝั่งที่ 900นักเรียน 900 ขาดที่ 6,000 มีฝั่งที่ให้เล่น 6,000 จ้ะ
แล้วเกี่ยวใหญ่ๆไม่ได้เหรอ ใช่ แล้วเกี่ยวชิ้นใหญ่ๆไม่ได้เหรอ
6,000 ฝั่งที่
แค่นั้นจบ
ขาดที่ 6,000 พุ่งในจอ 6,000 ฝั่งที่ 500 ต่อ 5 ที่ขาดที่ 5,500
เนี่ยกุ้ง พ่อหมี
5,500 ฝั่งที่
พ่อหมีครั้งแรกที่พาผมมาครั้งแรกนะเนี่ย
ขาดที่ 5,500 เลย
พี่นกตกบ่อยไหม
เว้ย
ตกเบ็ดแต่บ่อย
พ่อหมีตกบ่อยไหม
ปกติไปสนามหลวงบ่อย
อันนั้นไม่ใช่ตกกุ้งแล้วมั้ง
ขาดที่ 5,500
ไม่ได้ตกกุ้ง
อันนั้นชักว่าว
5,500 ฝั่งที่
เดี๋ยวผมลองนี่
อ่ะนะ
เดี๋ยวผม ไม่มันต้องตัดชิ้นเล็กๆก่อนพี่นก
ให้ นะเอานี่ก่อนก็ได้
เดี๋ยวลองทดลอง
เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
13ที่ 1,000
ไม่ใช่
13 1,000 ที่ขาดที่ 4,500
โอ้โหแล้วดูมือเรา
ขาดฝั่งที่ 4,500 คู่ในจอ 1,000 ครับก่อ 9 ขาดที่ 3,500
เดี๋ยวนะ
โอเคลงไปเลย
3,500 ฝั่งที่ 3,500 ฝั่งที่ มีเพิ่มเติมไหมเอ่ยขาดที่
วางไว้แค่นี้
3,500 นางฟ้าว่ายังไงดีจ๊ะ
มันก็เหมือนตกปลานะพอทุ่นมันจมอ่ะ
เหรอ
ขาดที่ 3,500
เดี๋ยวเรามาแข่งกัน
โอ้ แข่งกับปรมาจารย์เนี่ย
3,500
ไหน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 ดูดิ
ที่ 1,500
ไม่ได้โม้นี่
คุณเปิ้ล500คู่
กินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หลอกนะนี่ ได้จริงๆ
เพิ่มเติมเป็นจอครับ
เยี่ยมเยี่ยม
ฝั่งคู่ฝั่งที่ใส่ราคากันครับ
นักแกะให้หน่อยดิ
แกะยังไงอ่ะ
ชอบฝั่งไหนยกมือบอกน้องได้เลยพี่หวานว่าไงดีตัวนี้
เอ้าก็ดึงเบ็ดออก จับตัวแน่นๆแล้วก็ดึงเบ็ด
ไปทางไหนไปทางไหนดีบอก18ครับเนี่ย ชอบฝั่งไหนเพิ่มเติมไหมครับพี่
แล้วใส่ตะกร้า
เฮ้ยมันหนีบผม
ผู้ครับ
พี่น้อง
500ครับโต๊ะ11
เฮ้ยมันแกะยังไงวะ
ไหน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 
มีเพิ่มเติมไหมครับฝั่งผู้
แกะยังไงอ่ะนะ
ไม่มี
คนไม่เคย ดึงเลยเหรอ
ดึงแม่งเลย จับตัวเบ็ดอ่ะจับตัวเบ็ด
มีเพิ่มเติมไหมเอ่ยไม่มีเนาะขออนุญาตนะฮะเช็คยอด
กินลึกอยู่อะ จับตัวเบ็ดอ่ะจับกุ้งแน่นๆนะ เออใส่นี่ใส่นี่ เออ อันนี้มันราคาเท่ากันไหมระหว่างเราผ่าอย่างนี้
เท่ากันครับ
กับย่างแบบนั้นนะ
ครับผม
โลละ750 บาท ยั่วๆเลยใครชอบกุ้งมาเนี่ย อันนั้นแบบไม่ผ่า อันนี้แบบผ่า สวัสดีครับเชฟ
ครับสวัสดีครับ
เชฟรูปหล่อซะด้วยเนี่ย